ครับสวัสดีครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องการเสนอราคางานนะผมคือเสนอราคางานไปแล้วแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมคือเจ้าของบ้านเนี่ยจะขอเปลี่ยนแปลงบ้างบางอย่างนะครับผม คือตอนที่ขึ้นโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องหน้าต่างนะครับผมเรื่องหน้าต่างของบ้านนะครับ คือบางครั้งเนี่ยตอนที่คุยกันตามแบบ แต่พอทำจริงปุ๊บเจ้าของบ้านเห็นอาจจะไม่เหมาะสมนะครับอาจจะปรับเปลี่ยน เรื่องพวกนี้นะครับผมจริงๆแล้วถ้าเป็นผมเองนะครับผมคือบางทีเนี่ยปรับเปลี่ยนแต่ว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็หยวนๆไปเพราะว่า บางอย่างมันก็อาจจะมีได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่แล้วนะครับผมนะครับ คือบางครั้งเนี่ยอันนี้ผมพูดทางฝั่งช่างนะครับเป็นความคิดส่วนตัวผมล้วนๆนะครับผมคือบางครั้งมันก็เสียเปรียบ บ้างนะครับแต่ว่ามันก็จะต้องมีบางอย่างที่เราได้เปรียบเจ้าของบ้านบ้างเหมือนกันอันนั้น คือช่างรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับก็ถัวๆกันไปได้ แต่บางครั้งถ้าเกิดบางทีมันมากไปมันหนักไปนะครับผมอันนั้นให้เราคุยกับเจ้าของบ้านเลยนะครับคือว่าอันนี้หนักไปเพราะว่ายังไงเรามีเอกสารอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เลยของผมเองก็โอเคนะครับหยวนๆไปไม่เป็นไรนอกจากอันไหนหนักจริงๆนะครับผมเพราะว่ารายการของช่างนะผมที่ทำนะผมเชื่อได้เลยว่าช่างเนี่ย ก็จะต้องมีบางอย่างที่เราได้เปรียบเจ้าของบ้านอยู่แล้ว นะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมนะครับผมคือบางอย่างเราก็ไปหักลบกบได้แต่ถ้ามันหนักไปให้เราคุยกับเจ้าของบ้านเลยนะครับคือของผมเองผมก็จะพูดตรงๆเลยกับเจ้าของบ้านนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะผม แต่บางครั้งถ้าเกิดมันหนักไปบางทีมันจะเข้าเนื้อเราเยอะนะครับมันก็ทำให้ เจ็บตัวนะครับผมอย่างนี้ก็คือยังไงต้องคุยกันนะครับทั้งเจ้าของบ้านก็เหมือนกันนะครับคือบางครั้งนะครับผมปรับเปลี่ยนอย่างเช่นนะครับวันนี้ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นหน้าต่างนะครับคือสมมตินะครับ บานที่เราเสนอกันเป็นบานเลื่อนประมาณ1.20 เมตรคูณ1.30 เมตรประมาณนี้นะครับต่อช่องหนึ่งก็จะเป็นเลื่อนสลับนะครับผมกระจกก็อาจจะเป็นดำอะไรก็ตามแต่ เจ้าของบ้านอยากเปลี่ยนเป็นบานกระทุ้งนะครับซึ่งราคานี่ต่างกันเยอะนะครับผมระหว่างบานเลื่อนกับบานกระทุ้งช่องเท่ากันก็จริงนะครับผมแต่ของผมเองนะครับคือบางครั้งเนี่ย มันเหนือบ่ากว่าแรงอยู่แต่ว่ามันก็พอไปถัวกับอย่างอื่นได้ อันนี้ก็คุยได้นะครับผมเรื่องขนาดของช่องหน้าต่างเหมือนกันนะครับบางทีอยากได้1.20 เมตรคูณ1.30 เมตรตอนเสนอกัน แต่พอเอาจริงเป็น2.80 เมตรนะครับผมคูณ1.30 เมตรอย่างนี้นะครับผมราคามันก็ต่างกันเยอะนะครับ แต่บางอย่างช่างก็จะได้เปรียบบางอย่างเจ้าของบ้านก็จะได้เปรียบซึ่ง ถ้าเกิดมันถัวกันเราคุยกันได้เนี่ยก็ให้ตกลงกันระหว่างเจ้าของบ้านกับ ผู้รับจ้างนะครับคือเจ้าของบ้านกับผู้รับเหมาคือ ยังไงมันต้องคุยกันนะครับผมนะครับ เพราะถ้าไม่คุยกันยังไงก็เป็นต้นเหตุของปัญหาจริงๆนะครับเรื่องนี้นะครับผมนะครับวันนี้เลยเอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังจะสร้างบ้านแล้วก็ผู้รับเหมาด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ